อัดคลิปโชว์ความขี้เหร่ก่อน โอ้เด็กขี้เหร่นี่ โอ้ย เด็กขี้เหร่ครับ <laughs> เอาออกมาจากกรงมาโชว์ความขี้เหร่หน่อยครับ โอ้ดูตาแป๊วๆมันตา น่าเกลียดน่าชังนี่ ตาแป๊วๆมันนั้น เออ ทำไมล่ะครับพี่ดวง โอ้ไหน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 โอ้ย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 น้องเป็นผู้ชายนะคะตลกไม่ใช่ผู้หญิงนะ <laughs> ตอนแรกมาใหม่ๆนึกว่าผู้หญิงไง ตกลงพอเลี้ยงไปเลี้ยงมานี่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 โชว์นิดนึงโชว์นิดนึงโชว์นิดนึงนี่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 เขา เป็นเป็นผู้ชายนะคะมี มีหน่อเล็กๆขึ้นมาด้วย ตาเล็กนึกว่าเป็นผู้หญิง ไอเด็กขี้เหร่คนนี้นี่ อยู่ไม่ติดเลยได้กินปลาแม่ต้มปลาอยู่อยู่กันไม่ติด แม่เอ้ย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  เดี๋ยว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  ไหนโชว์ความขี้เหร่ให้ดูที่อุ้ยนี่ไงนี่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  อะไรล่ะลูก มันเป็นยังไงที่มันเข้าใกล้กันไม่ได้ปั้มเดี๋ยวอีกกัดกัน อืม วันนี้ออลืมบอกไป วันนี้นี่แม่ก็ไปส่งไอ้น้องต้นหลิวไปพบหมอนะคะเพราะว่า เขามีอาการเหมือนกับต้นไผ่ไงคือเขาเขากักตัวอยู่ด้วยกันน่ะพี่น้องเขามาด้วยกันใช่ไหมแม่ก็กักตัวให้เขาอยู่ในกรงด้วยกันไง แล้วพอไอ้ต้นไผ่มันป่วย <coughs> สองวัน <coughs> ต้นหลิวก็ออกอาการ ก็เลยส่งไปแอดมิดแพ็คคู่เลยทีนี้ ให้ดีนะว่าอยู่ในกรงนะถ้าปล่อยนี่เรียบร้อยเลย งานงอกอีกแหละ ฮ่า โชคดีไป เนาะ อย่างเธอนี่แหละเธอก็ต้องอยู่ในกรงต่อเธอนั้นไอ้ลูกเป็ดขี้เหร่นั้น ลูกใครจะรักนี่อยู่ขี้ริ้วขี้เหร่ขนาดนี้นี่ อยู่โมเมียวนี่ใครหลักวะ ใครหลักมันนี่ฮะ อยู่ตาโมนี่ ลูกอย่ามึงมายุ่งกับน้องก่อนนะคะลูกน้องจันหอมเดี๋ยวนะคะลูกนะเดี๋ยวแม่อุ้ม ไม่เล่นน้องแป๊บหนึ่งนะคะ <laughs> เอาน้องออกมาเล่นบ้างลูกสงสารน้อง สงสารเด็กดำๆเด้นั่นๆๆๆค่อยเล่นค่อยเล่นกับเขาค่อยเล่นกับเขาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เนาะเนาะเนาะ <laughs>